หมด
จะวงเล็บอะไรวะเพราะมันโสดหมดโว้ย
เออ
ไม่มีวงเล็บอะไรทั้งนั้น
มีใคร
ไม่มีจุดอ่อน
เออ โอเคโอเคครับ ไข่หวาน ไข่หวาน แบบตกลงยังไม่ได้แบบ
17 ขวบละครับ
นี่กันคุยใจเฉยๆ คุย2 วันอยู่
คุย2 วัน มึงจะแต่งงานกันแล้วเหรอ
เห็นแล้วเมื่อกี้เขามึงเรียกอยู่เออกูถามพวกมึงก่อนเนี่ย ถามเขา คือห้าม แล้วก็ 50,000แล้วพี่อย่าไปบอกลุงหมดเลยอะ ว่ากำลังเขาจีบไข่หวานอะไรเงี้ย เออ ใช่ครับพี่ผมไม่รู้ครับอะไร เฮ้ย มานี่มานี่ รอลงมา
แอบฟังอยู่แอบฟังอยู่
ไอ้จืด เอาทางเวท เดินไปหาลุงดี คือแบบเหมือนเดิมเหมือนเดิมอยากให้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่เอาแล้วไข่หวานอ่ะ ใช่ใช่ใช่ มีเราแอบเอา ไป มึงก็มาดิ อ๋อโอเค
ไอ้เจไปยืนข้างๆเนาะ
เขาอยู่เปล่าเขายืนนิ่งนานแล้วนะ
มึงเรียกก่อนว่าเขาอยู่ มึงเรียกก่อน
มายังครับ ยัง ยังไม่มา
แกล้งก่อนแกล้งก่อนแกล้งก่อน
เราซ้อมบทไหม เราจะ
ว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นจัด
ว้าวุ่นจริง
มาละมาละ มาฉี่มา
ครับ ครับลุงครับ คือวันดีครับคือผมอะที่บอกลุงก็คือผมอะเพิ่งคุยกัน2 วันแต่ผมไม่รู้แต่ยังไม่ถึงกับ แบบชอบกันแบบจริงๆจังๆเลยครับลุง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องผู้หญิงนะครับเรื่องคนชื่อไข่หวานนะครับ เขาก็บอกเขาก็มีแฟนแล้วด้วยครับ
อืม
อาไทยด้วยครับอาไทยเป็นพยานครับ
ใช่ใช่ใช่
อาไทยเล่าให้ลุงฟังแบบ
นี่เดี๋ยวต้องพี่เปาก็อยู่ไปช็อตนั้นนะ
ไม่ไม่อยู่วันเมื่อวานนี้ไง
อ๋อเมื่อวานใช่ไหม
ครับ ไม่โกหกลุงอยู่แล้วครับอันนี้พูดตรงๆเลยอาไทยครับพูดตรงๆเลย
ถ้ามึงโกหกกูมึงตายนะไอ้ไทย
ครับลุง คือเมื่อวานใช่ไหมเขาไปคุยกันนั่นแหละลุง ก็คือแล้ววันนี้เขามาคุยกับลุงว่าไงบ้าง
ขอโทษนะครับลุงที่เล่าเรื่องผู้หญิงนะขอโทษนะครับแต่แบบ เราพลาดไปครับผมไม่รู้ครับ
อ๋อ
ก็เลยแบบบอกลุงตรงๆครับ
ผมก็เพิ่งรู้ข่าวเมื่อวานว่าเขาแบบมีใจให้ใครหวานไงลุง
ใช่ครับ แต่
ไม่แต่ตอนเนี้ยมึงอาจจะออกแก๊งไปเพราะอะไรกูอะยังไม่รู้เลยมึงจะออกไปเพราะอะไรกันแน่เออมึงจะออกไป
เรื่องออกแก๊ง ออกแก๊งผมคือ ที่ SMD ที่นู่นนะครับ
อ๋อ
มัน มันมีปัญหาเรื่องสล็อตคนผมก็เลยบอกจะบอกลุงครับว่า
อ่า
อ่า อยากพักเพื่อไปทำตรงนั้นครับแล้วก็
อ่า
ทำให้มันเต็มที่ดีกว่าแบบเออเราเข้าคาสล็อตลุงไว้
อ่า
ใช่ครับ
อ่าอันนั้นไม่มีปัญหากูก็คิดว่าเรื่องอะไร
โอ้โหครับ
อันนั้นไม่มีปัญหา
ลุงคิดว่าจะออกเป็นเรื่องผู้หญิงใช่ไหมไม่ใช่
ก็คือจะกลับไป
เออ
ไม่ใช่
อ๋อ
รัน SSD เต็มระบบอะครับลุง
อ่าอันนั้น
ครับ
ใช่ครับ
เข้าใจอันนั้นเข้าใจคิดว่ามึงจะออกแก๊งกูเนี่ยเพื่อไป ทำอะไรบางอย่าง
อ๋อ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ครับไม่ครับ
อ่าก็แค่นั้น เพราะอันนี้มึงเป็นสล็อตพิเศษอยู่แล้วมันไม่ได้มีอะไรหรอกเอาจริงๆอะ
ครับครับเรื่องผู้หญิงขอโทษด้วยนะครับลุงเพราะว่าผมเพิ่งรู้จริงๆครับ
อืมอืมอืม
เรื่องเขาไม่คุยต่อหน้าลุงครับ แต่ใครคนไหนผมจะบอกให้อีกครับ พี่เปาห้ามพูดเรื่องผู้หญิงเลยนะ
เออพี่ก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วน้อง
ครับ
อันนี้เปล่ามาเลยเหรอพี่
ก็
ก็เดี๋ยวมาดูน้องครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องบอกว่าจะอะไรไม่รู้ครับมีปัญหากลัวลุงโกรธด้วยครับเพราะว่าที่นี่มัน เรื่องผู้หญิงมันสำคัญไงครับ
อ่า
แล้วพี่ก็บอกว่าผมก็บอกว่าแบบเออแบบไม่ได้บอกลุงนะอะไรเงี้ยแต่ตอนน้องมันก็พลาดไปครับใช่ครับ
ครับคือผม
น้องไม่ได้ตั้งใจใช่ใช่
ไม่รู้ครับ
อืมอืม
ครับ ก็สัก
น่ไม่มีอะไร
ครับโอ้ขอบคุณครับ
เพราะของมึงกับพี่เปาเป็นสล็อตพิเศษที่เอามาอยู่แล้วไง ถ้ามึงพูดแบบนี้มาตั้งแต่แรกมันก็จบแล้วมึงจะมาวนเรื่องผู้หญิงมาตั้งแต่แรกทำไมเนี่ย
เออ ขอโทษครับคือผม คุณหลายคนนะครับบอกว่าเป็นน้องเมียพี่อะเอ้ย <laughs> เป็นน้องแฟนพี่ครับผมก็กลัวพี่แบบไม่โอเคอะไรด้วยครับหลายอย่างเลยครับก็เออลองถามดูครับลองพูดครับ
อันนี้มึงเอาจริงเหรอมึงเอาข้างนอกเลยเหรอมึงเอาจริงเหรอเนี่ย
ครับ
โนไออะลุง
เอา เขาพูด
มึงบอกไปที่หลวงพ่ออะไรวะที่มึงใส่อยู่อะ
ไม่ใช่ครับลุงคือตอนแรกผมก็แค่ในเกมนี่นะครับแต่เขาแยบมาครับ ผมก็เลยตอบกลับเร็วเลย ผู้หญิงไข่หวานนะครับ
ตอนไม่เป็นไรน้องก็เดี๋ยว
เขาบอกว่าอะไรนะครับอาไทยเมื่อวานเนี้ย
เนี่ยเขาบอกว่า
เรื่องแฟนอะ
เรื่องแฟนอะเขาไม่มีลุง ผมก็
เออ
ท่านถึงนายกเขาไม่มีเรื่อง IC ไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาต้องทำงานอะไรเงี้ยลุง ใช่เขาก็บอกคุยได้ มาหาได้อะไรแบบนั้นลุง ที่เมื่อวานผมไปอยู่กับเสี่ยเขามา เขาก็คุยไปเยอะอยู่นะเมื่อวาน
อ่าก็ลองดูก็ลองดูก็สู้ๆแล้วกันเออ
ครับ ครับลุง
เออเออ
ลองดูลองดู
ก็บอกเขาไปดิน้องใส่พระอะไรบ้างอะสามองค์น่ะ
คนละส่วนกัน
ครับไอ้กูสามโก้ครับ
เดี๋ยวดูพาร์ทดิอ๋อมึงไหนพาร์ทมึงเล่นของด้วยดิ
เออ เออพระแรกชื่อ
ฮะ ไม่ได้
อ๋อโอเค
สอนหน้าลุงครับ
ได้ที่นู่นยังไงก็เดี๋ยวพวกกูไปช่วยอยู่แล้วพวกกูไอเวทอะไรไปช่วยอยู่แล้ว
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับลุง
คือ ก็ต่างคนต่างแลกกันนะลุงก็ช่วยกันนะครับก็เดี๋ยว
อืมอืมอืม
ถ้าลุงมี story ผมก็มาช่วยแล้วก็ถ้าผมมี
ได้ได้ได้
story ลุงก็มาช่วยครับประมาณนั้น
ใช่ครับเพราะว่าแบบผมก็แบบรู้สึกผิดไงครับแบบเอ้ยเราเป็นสล็อตพิเศษก็จริงแต่เราทำตัวแบบมาปุ๊บ3
ครับ
ทุ่ม4 ทุ่มอย่างเงี้ยมัน
อ่า
มอบโอกาสตรงเนี้ยให้คนที่แบบว่าเขาพร้อมแบบ
น่ะถ้ามึงมี
ที่
story อะไรเนี่ยกู ให้ยืมตัวไอเวทได้ไปเล่นได้ กูบอกไอเวทให้เล่นสัก นิดหน่อย จนกว่า
ได้ครับลุง
พวกมึงจะแข็ง เนี่ยไอตีไอเวทเนี่ยคนในแก๊งเนี่ยมึงอยากจิ้มใครมึงเลือกไปเล่นได้เลย
ได้ครับได้ครับ
สักคนสองคนน่ะ
ได้ครับลุง
เผื่อมึงเอาตัวพวกนี้ไปเปลี่ยนเกมได้
ได้ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับลุง
สรุปลุงให้ออกแล้วใช่ปะ
อืมก็มันจะไปรันแก๊งไอ้เหี้ยกูคิดว่าเรื่องผู้หญิง เกือบจบโลพี่เปาแล้วไอ้เหี้ย
ผมอะไม่รู้ว่าเขามีธรรมเนียมแต่ละแก๊งมันไม่เหมือนกันครับแต่ละเมืองแต่ละแก๊ง
อะ มันไม่ใช่ธรรมเนียมหรอกมันก็เป็นกฎของเขา
ไม่เหมือนกัน ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ แต่มึงก็แบบไม่น่าไปพูดกับเขาเรื่อง
ผมไม่รู้พี่ผมก็บอกผมเออเนี่ยผมผิดเนี่ย
คุณไข่ไงเออ
ถ้าตบเนี่ยตบปากก่อน เนี่ยจริงๆไม่ได้กวนส้นตีนนะครับจริงๆพี่ผมไม่รู้
อืม
ผมไม่รู้จริง
มันมันมัน
ผมจะจำไว้ในหัวเลย
มันเขาจะไม่ที่เนี่ยเขาไม่ใช่ไม่คุยกันเรื่องผู้หญิงเลยคือเอาจำเอาวันนั้นอ่ะพี่จะเล่าเมื่อก่อนอ่ะประมาณปีที่แล้วอะพี่อยู่กับลุงอ่ะแล้วพี่แบบ พี่ไปพอเขาเลิกแล้วพี่ก็ไปฟังกับสาวเงี้ยพี่อยู่บนรถอ่ะ ลุงเขายิงสาวตกรถพี่ตกรถแล้วตีพี่ตายทั้งคู่เลย
อ๋อ
เออ
ครับ
แล้วก็ไม่
แต่ไอ้เหี้ยไทยเนี่ยโกหกกูนะเอาจริงๆอ่ะ มึงช่วยตอดเกินนะเว้ยเป๊ปแทงมันดิ ห่อมันด้วย
เดี๋ยวไปหยิบถุงสักครู่ครับ
โกหกอะครับลุง
มันช่วยมึงเกินไปเหี้ยแก๊งพวกกูมันไอ้นี่มากไม่เป็นไรมึงไม่ต้องคิดมากมันไม่ได้ผิดที่มึง
เอออย่าใส่ใจเลยมึงออกไปแล้วนี่
คิดมากทำไม
ไอ้เบสก็ช่วยมั้ง
ไอเบสด้วยเหรอมึงเอาไอเบสมาอีกคนนึงดิไทยไอเป๊ป
ได้ครับ เอาติ๊บไปเอาถุงห่อมา
ได้ได้
ไอตอนไหนก็จะออกแก๊งแล้วมึงอุ้มมันหน่อย มันไม่มีเคสมันไม่กดเคสอ่ะมันไม่กดเคสอยู่แล้วกูห้าม
อืม
ให้ใครกดเคสทั้งนั้น
แล้วคนละศพเลยเปล่าเพื่อนมึงด้วยอุ้มไอ้เบสอ่ะ
แล้วกูด้วยเหรอเพื่อน
อืม
ใช่
พี่ออก็รู้อยู่แล้วพี่
แล้วไทยมันโกหกอะไรอะครับ
เยอะพี่เมื่อกี้เนี่ยผมคุยกันมาแล้วรู้ผมรู้เรื่องเกือบทั้งหมดแล้วพี่มีคนมาเล่าให้ฟังแต่ผมว่าไม่ได้เอามาพูดเฉย
อ๋อ
อืม
คือรู้เรื่องหมดแล้วแต่แบบไอ้ไทยเลือกจะโกหกเหรอครับ
ๆใช่
แล้วต้อง
ช่วยเหลือมึงมั้ง
แล้วต้องจำเป็นต้องห่อเลยเหรอครับลุง
โกหกก็ต้องตายครับพี่เปากฎของเราไงพี่โกหกลุงนะครับพี่ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆครับพี่
โห
ไอ้ตอดอุ้มด้วยตอด
ครับครับ
อุ้มด้วย มึงคุยกับมันก็ได้บอกลามันก็ได้
จะอุ้มกู
มึงคุยกับมันมีเวลา45 นาทีอ่ะ
ครับลุง
บอกมาด้วยนะว่าใครอุ้มคือคนฆ่านะ
ไม่ใช่หายหมดตัวครับตายครับ ตายครับพี่ ตามกฎแก๊งครับถ้าคนในแก๊งห่อตายครับ
ใจเย็นพี่พี่ยังมีพาที่คอ พาที่คอน่าจะช่วยพี่อยู่
เวทมึงหัวเราะ
ตั้งสามองค์
เวทมึงหัวเราะทำไม
พี่ตอด พี่อ้อยมาตั้งสามองค์
เวท เวท
น่าจะช่วยพี่อยู่อันเนี่ย มัน
ผมทำดีไหมพี่ตี
ศักดิ์สิทธิ์ไหมอ่ะ
มึงดูไอ้เหี้ยเวทดิสัตว์ มึงดูไอ้เหี้ยเวทดิเหี้ย
อย่าเป็นเลยอย่าเป็นเรื่องตลกเลย ดูอะมันจะเอาไงอะ มือดีมันอะไอ้ไทยอะ ไม่มีหรอก
พี่เปาตอสอุ้มดี เบิกรถอุ้มเลย เดี๋ยวตำรวจมา
นอนแป๊บ โอ้ยไอ้เหี้ยเวท ไอ้เหี้ยเวทไม่มีความเนียนเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย
อยากให้เครียดมั้ง